ดอยสองลูกนะครับ ดอยสองลูก โหดๆครับ สภาพถนน ฝุ่นเพียบ ไม่ได้มาดอยสองลูกถือว่ามาไม่ถึงนะครับผม นี่คือดอยสองลูกครับ ตำนานแห่งความโหด ถนนชัน เจ็ดสิบแปดสิบองศาครับ ชันมากๆครับ โหดด้วยครับ เส้นทางบ้านห้วยยาวครับ ก้อนหินเยอะมากครับ เยอะมาก ขึ้นไปครับโอ้โห ขึ้นยาวๆครับห้วยยาว ห้วยยาวหรือดอยยาวครับ ศูนย์การเรียนรู้แม่ฟ้าหลวงห้วยยาวบ้านห้วยยาวเรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสสชห้วยยาวแล้วนะครับ มาถึงตอนเย็นครับผม ทีมงานคุณครูบ้านยางครกทีมงานสุพนิมิตนะครับ มาแนะแนวนักเรียนเรียนต่อ ที่บ้านห้วยยาวตำบล แม่หลอง คณะทีมงานนะครับตอนนี้ดูสภาพรถครับ บรรยากาศกลางคืนนะครับ
ถามว่าที่นี่โต๊ะพอไหมมันมันก็ไม่พอนะนั่งเบียดกันเนาะ
ณ บ้านห้วยยาวนะครับสสชห้วยยาวนะครับ
เป็นโต๊ะพับแบบยาว
ล้วนๆครับ โลสองครับโลสองขึ้นไป ช้าๆเนิบๆ กระโดดดีเหลือเกิน โอ้โห มุมมองในรถอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ข้างนอกนี่เสียวแน่นอน ห้วยยาวไป ปิ๊โกนะครับ ทางก้อนหินทั้งนั้นครับ หินทั้งนั้นครับ อยู่ด้านหน้าครับ วิวทางไปปิ๊โกครับ ธรรมชาติที่สวยงามแฝงไปด้วยอันตรายครับ ขาลงครับลงยาวๆครับ โอ้โห มีร่องน้ำ ขณะนี้เรามาถึงบ้านปิ๊โกใต้แล้วนะครับ เห็นเสาธงอยู่ไกลๆแล้วครับ น่าจะเป็นสสช ปิ๊โก ที่นี่นะครับสสช ปิ๊โกครับ นักเรียนและคุณครูครับ ตอนเช้าเวลา สิบกว่านาฬิกาครับ ปิปิโกไปมอโพทะนะครับ ต้องข้ามสะพานตรงนี้ครับ อันนี้ด้านซ้ายมือเป็นสะพานรถมอเตอร์ไซค์ครับ ทางเดินคน แม่น้ำใสครับ ก้อนหินกลม เป็นสะพานหินนะครับ อันนี้ สะพานหิน โอ้โห พื้นที่ต่างระดับมากแล้วครับ เป็นหินกลมครับ เนี่ยทำอารมณ์แบบสะพานกำลังขึ้นเนินครับ เนิน สี่สิบห้า ห้าสิบองศาครับ ชันมากๆครับ
มาแล้วครับโอ้โห ต้นน้ำแม่เงาครับ อีซูซุ ใจถึงก็ไปถึงครับโอ้โห
ยอดครับผม บ้านมอโพทะครับผม บ้านมอโพทะ มอโพทะเก่านะครับ
เอาโบกไม้โบกมือเลยครับโอ้โห ครูตูนครูหนานครับไปแล้วครับโอ้ ทีมงานแนะแนวจากโรงเรียนบ้านยางคกครับ
ตอนนี้เรามาถึงบ้านมอโพทะอ่า นี่เป็นแยกไปจังหวัดตากครับ นะครับเขตติดต่อระหว่างเชียงใหม่กับตากครับขึ้นดอยตรงนี้ไปเป็นจังหวัดตากครับ ผ่านลงตรงนี้ก็จะเป็นเขตเชียงใหม่ครับ จะไปที่มะหินหลวงครับบ้าน เลอพดุครับ
อ่ามาแล้วครับ อ่า
ชันมากๆ มีลงก็ต้องมีขึ้นแล้วครับทีนี้ อ๋อขึ้นขึ้น ข้างซ้ายเป็นเหวครับข้างซ้ายเป็นเหว ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ สุดๆครับโอ้โหผมให้โหดสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทริปนี้ บ้านทีพะแหล่ต้นน้ำงาวหมู่เก้าสบโขงอมก๋อย นะครับบ้านทีพะแหล่ เดินทางมาถึงแล้วนะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาที บ้านทีพะแหล่ครับ ริมน้ำครับ ริมน้ำบ้านทีพะแหล่ครับสสชทีพะแหล่ทีมงานคุณครูและ ทีมงานสุพนิมิตแนะแนวโรงเรียนนะครับในพื้นที่ห่างไกล จากโรงเรียนบ้านยางครกนะครับทริปนี้ สองคืนกับอีกสามวันครับ นี่ผ่านไปหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันแล้วครับ บรรยากาศริมน้ำ ริมน้ำแม่งาวนะครับ นี่ครับ น้ำใสมากๆครับ แต่หนทางที่มาก็อย่างที่เห็นในคลิปครับโอ้โหยากลำบากครับ นี่ครับลอยล้อมไปด้วยขุนเขา บ้าน